70 แล้วไงใครแคร์กับอาปุ๊-มนตรีเจนอักษรโชว์ skill สาย healthy ตัวพ่อ ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนแรกแบรนด์กาแฟสุขภาพเมอริชคอฟฟี่อร่อยดีมีแคลเซียม พร้อม tag team สาวสวยสายสุขภาพปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์และจีน่าวรินยา มาแชร์ไลฟ์สไตล์การดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก ร่วมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและความงาม รวมถึงกูรูด้านสุขภาพภายในงาน เมอริช คอฟฟี่ Grand Opening เปิดตัวกาแฟสุขภาพเมอริช คอฟฟี่และพรีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการ โดยมีพระเอก ธนดลเขียวอ่อนรับหน้าที่พิธีกรณบริษัท VSD International จำกัด โดยสามารถติดตาม Merit Coffee ได้ทาง Line Official @MeritCoffee หรือทาง Facebook Fanpage Merit Coffee ค่ะ
เป็นกาแฟที่มีแคลเซียมนะคะ แล้วก็เน้นรสชาติที่อร่อย กลิ่นที่หอมนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับสุขภาพที่สุดนะคะ ก็คือไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ สามารถทานได้เลยค่ะ
เบาหวานความดันทานได้ครับ เพราะว่าตัวกาแฟเองเราไม่มีน้ำตาลนะครับ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ ปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ
มา
ใช่ครับ เป็นแคลเซียมที่ พิเศษนะครับ เป็น L-threonate นะครับที่มีโมเลกุลค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ร่างกายเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าถามตัวเองจริงๆเนี่ยแวบแรกก็คืออร่อยมากอร่อยแล้วก็รสชาติ
อ่า
กลิ่นเนี่ยหอมฟุ้งเลยนะฮะแล้วก็ เป็นกาแฟโรบัสต้าจากชุมพรนะฮะครั้งแรกที่ได้ชิมเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความอร่อยทันทีเลยใช่ครับแล้วก็ดูนั่นด้วยฮะดู
แอนด้วย
ส่วนผสมต่างๆนานาของกาแฟตัวเนี้ยว่าอ๋อมีทั้งวิตามินมีทั้งแคลเซียมมีทั้ง คอลลาเจนอะไรต่างๆนานาซึ่งครบนะฮะครบทั้ง กลิ่นรสชาติและ
ตัวประโยชน์
ประโยชน์ฮะ
เขาเรียกว่าครบกับเหมาะสมกับวัยเราเลยนะครับอาปูครับผม
เหมาะสมฮะเหมาะสมฮะแล้วก็ไม่ใช่วัยเราวัยอื่นก็ทานได้นะฮะวัยเด็กก็ทานได้นะฮะ
ครับ
อ่า
ก็อย่างที่บอกครับผมคือเราส่วนตัวเราเป็น FC อาปุ๊นะครับซึ่งอาปุ๊เองก็
อ่า
เป็นนักแสดงที่มากด้วยความสามารถนะครับ ให้ความสุขกับ ผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ จากลุคของอาปุ๊เองก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีมากนะครับ เราก็เลยตอบโจทย์กับตัว Meris Coffee ของเราที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งอาปุ๊เองก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับสำหรับแผนการตลาดของเรานะครับหลังจากที่เรามี
โอ้ผม
Grand Opening วันนี้นะฮะเราจะไป รายการทีวีนะครับตามด้วยในเรื่องของออนไลน์นะครับออฟไลน์ซึ่งออนไลน์เราก็ไปทุกช่องทางนะครับเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับผู้บริโภคนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็พิเศษนะครับที่เปิดขายนะครับสำหรับตัว โปรโมชั่นนะครับซื้อ 2 เราแถม 1 นะครับ 899 บาท แค่นั้นเองนะครับ จากราคาปกติ 1,170 บาทนะครับ
ขอโอกาสให้ Meris Coffee ของเรานะคะเป็น Coffee หรือว่าเป็นกาแฟที่ยืนหนึ่งในใจผู้บริโภคในเรื่องของการเติมแคลเซียมเข้าไปเวลาดื่มกาแฟนะคะดังนั้น1แก้วที่คุณดื่มกาแฟเข้าไปเนี่ยคุณได้แคลเซียมด้วยนะคะคุณได้ประโยชน์ทุกสิ่งอย่างเลยเพราะว่าคุณแคร์สุขภาพค่ะ
ก็นอกจากคุณประโยชน์แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคอกาแฟก็คือว่าอร่อยฮะอร่อยแล้วก็กลิ่นหอมทีเดียว เพราะฉะนั้นนอกจากจะได้ประโยชน์แล้วยังได้ความอร่อยของกาแฟด้วยฮะ